นั่งเลย เห็นเลย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจอกับน้องแนนนะคะในช่องของสาวมอญอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มากับน้องนิวตันนะคะก็วันนี้จะงอแงนิดนึงนะคะเพราะว่าใกล้ถึงเวลาเขานอนแล้วนะคะวันนี้ก็มาคุยกันว่านะคะน้องนิวตันนะคะทำไมถึงชื่อนิวตันนะคะแล้วก็ ตั้งแต่ท้องนิวตันนะคะแบบมีอาการยังไงบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะก็จะมาเล่าถึงนิดนึงนะคะเพราะว่าพี่ๆหลายๆคนนะคะที่อยากให้นิวตันออกกล้องมากนะคะก็ก็นะคะตอนที่ ตอนแรกนะคะก็คือ ตั้งแต่ที่หนูกับพี่นัทนะคะก็กลับมาจากบ้านแล้วนะคะหนูก็ยังทำงานที่กรุงเทพอยู่นะคะแต่ส่วนตัวพี่นัทก็มาเป็นครูที่นี่แล้วนะคะก็เลยแยกกันอยู่นะคะก็ไม่เชิงว่าแยกกันอยู่นะคะก็เสาร์อาทิตย์พี่นัทก็ไปหานะคะ แล้วทีนี้ ก็หนูก็อยู่คอนโดที่กรุงเทพนะคะพี่นัทก็อยู่บ้านนะคะก็ หนูท้องน่าจะช่วงมกรานะคะ น่าจะแบบ น่าจะ ต้นต้นเดือนมกรานะคะเพราะว่านิวตันคลอดอ่าเดือนนี้เนาะนิวตันคลอดอ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสองตุลานะคะก็เลย ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะคะว่าท้องนะคะกว่าจะรู้ก็ น่าจะมีนาแล้วนะคะประมาณ ประมาณกุมภานะคะประมาณกุมภาวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะคะกว่าจะรู้ว่าท้องนะคะก็ ตอนท้องมันไม่มีอาการอะไรเลยนะคะไม่ใช่ว่าแบบหลายๆคน คิดว่าแบบคนท้องมันต้องแพ้ท้องอะไรเงี้ยนะคะแต่ส่วนตัวหนูไม่นะคะหนูไม่ได้แพ้อะไรนะคะก็เลยไม่รู้ว่าแบบว่าท้องหรือว่าตั้งครรภ์นะคะแต่ส่วนตัวพี่นัทนะคะก็แพ้แทนหนูนะคะเพราะว่าพี่นัทเป็นคนชอบกินของเปรี้ยวนะคะ ชอบกินของเปรี้ยวนะคะเวลาที่เจอกันทีไรก็ต้องกินมะม่วงอะไรเงี้ยต้องกินอะไรที่แบบว่าเผ็ดๆอ่าเผ็ดๆแบบเปรี้ยวๆนะคะแบบยังส้มตำอะไรเงี้ย แล้วก็ ยำนะคะพี่นัทชอบกินมากๆนะคะก็เลยกลายเป็นว่าพี่นัทเป็นคนแพ้แทนนะคะกว่าจะรู้ก็ สอง สองเดือนกว่าๆนะคะก็ตอนนั้นก็หนูยังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่บ้านอยู่นะคะก็ท้องนิวตันก็แบบไปได้ด้วยดีนะคะกว่าหนูจะเข้ามาอยู่ที่บ้านพี่นัทก็ ช่วงนี้แล้วนะคะห้าเดือนแล้วนะคะก็ตอนนั้นนิวตันก็ เป็นเด็กที่ดีมากนะคะไม่เคยให้ความลำบากอะไรกับแม่เลยนะคะอยู่ท้องก็แบบว่าดีดิ้นปกตินะคะไม่ดื้อด้วยถ้าดื้อแม่ก็จะแพ้ นี่ไม่ดื้อเลยนะคะ ก็ แต่มันจะมีแต่มันจะมีอาการนะคะช่วงที่ประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะคะก็เริ่มจะมีแบบว่าเจ็บท้องนะคะเวลาที่ นิวตันดิ้นนะคะดิ้นแรงๆอย่างเงี้ยก็จะเจ็บท้องนะคะแล้วก็ แล้วก็นอนนะคะเวลานอนก็นอนลำบาก เวลานอนก็จะนอนลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่า พอเด็กมันเด็กเขาตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราเวลานอนก็นอนลำบากนะคะ นอนหงายไม่ได้อะไรเงี้ย ต้องนอนตะแคงอะไรเงี้ย <laughs> อารมณ์ดี ต้องนอนตะแคงอะไรอะไรประมาณนี้นะ แล้วทีนี้นะคะ ก็ พอถึง เจ็ดแปด เดือนนะคะ ก็หนูก็ช่วยแม่ทำงานอะไรนู่นนี่นั่นปกตินะคะ ก็ทำงานบ้านปกตินะคะ ก็แบบว่ากวาดบ้านซักผ้านะคะ ถูบ้านอะไรเงี้ยปกตินะคะ ตักน้ำรดต้นไม้รดดอกไม้แม่นะคะ ก็ช่วยแม่เป็นปกตินะคะ หนูว่าจะรดน้ำหน้าบ้านนะคะ แม่ก็จะรดหลังบ้านเอานะคะ ก็สลับกันไปแบบนี้นะคะ แต่หนูจะนอนเยอะนะคะ ช่วงกลางวันนะคะ ก็ทำอะไรเสร็จตอนเช้าปุ๊บหนูก็ หนูก็จะนอนเลยนะคะ พอทำอะไรตอนเช้าเสร็จปุ๊บหนูก็จะนอนเลย แล้วตื่นมาอีกทีก็นอน แต่ก็นอนหลับบ้างไม่หลับบ้างนะคะ เพราะว่ากลางคืนนอนไม่ค่อยได้ เพราะนิวตันแบบดิ้นแรงมากเลยค่ะ เด็กแข็งแรงนะคะ <laughs> เด็กแข็งแรง ถึงวันคลอดนะคะ ก็วันนั้นก็ คืนนั้นก็นอนอยู่นะคะ หนู หนูปวดท้องตอนกลางคืนนะคะ วันนั้นก็ นอนอยู่นะคะ พี่นัทก็รอทุกวันทุกวันนะคะ เพราะว่าเขานัดแบบว่า กุมเขานัดเดือนตุลานั่นแหละค่ะ แต่ ป้า ก็นะคะ ก็หมอเขานัดไว้วันที่ยี่สิบนะคะ แต่วันที่ยี่สิบยังไม่ยังไม่ปวดท้องนะคะ พี่นัทก็รอทุกวันนะคะ เวลาไปทำงานอะไรเงี้ย พี่นัทก็จะทักมาแล้วว่า หนูปวดท้องยังอะไรเงี้ย หนูก็จะตอบไปว่ายัง พี่นัทก็แบบท้อว่าเมื่อไรจะเมื่อไรจะคลอดอะไรเงี้ย พี่นัทก็รอทุกวันทุกวันนะคะ รอให้แบบว่าคลอดวันไหนคลอดนะคะ อยากเห็นหน้าลูกมากนะคะ ก็ถามทุกวันนะคะ วันนั้นวันที่ยี่สิบสองนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ คืนนั้นนอนอยู่ พี่นัทก็ถามนะคะ ก่อนนอนก็ถามว่าหนูปวดท้องไหมอะไรเงี้ย หนูก็บอกว่าไม่เลย ไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรเงี้ย แล้วพอพอ ประมาณตีหนึ่ง หนูรู้สึกว่าปวดท้องแบบว่าทีทีขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยทีแรกไม่กล้าเรียกพี่นัทเพราะว่ายังเป็นกลางคืนอยู่นะคะ กลัวเขาจะนอนไม่อิ่ม แล้วทีนี้พอไปมามันไม่ไหวแล้วนะคะ หนูก็เลยแบบปลุกเลยว่า พี่หนูปวดท้องนี้ พี่นัทก็แบบตื่นแบบตกใจมาก ตื่นมาแบบหยิบเสื้อผ้าได้ปั๊บปั๊บปั๊บไป รีบไปหาหมออะไรเงี้ย ก็ไปเลยนะคะ ไปถึงที่โรงพยาบาลปุ๊บเขาก็ให้ไปนอนนะคะ ไปนอนรอที่ห้องคลอดนะคะ ก็ตอนที่ไปนอนรอที่ห้องคลอดนะคะ ก็ หนูเข้าไปคนแรกนะคะ คนแรกของในห้องเลยนะคะ ตอนหนูเข้าไปก็ยังไม่มีใครนะคะ ก็เข้าไปนะคะ พอไปถึงปุ๊บนะคะ ก็เห็นมีคนมาแล้วก็คลอดไปออกไปนะคะ มีคนมาแล้วก็ มีคนมาแล้วก็คลอดออกไปนะคะ ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ออกไปเป็นสิบคนแล้วหนูก็ยังไม่คลอดสักทีนะคะ หมอมาตรวจทีไรก็บอกว่าเนี่ย เปิดแค่สองเซนเองสามเซนอย่างเงี้ย เปิดเซนนึงก็แบบว่า สามชั่วโมงอะไรเงี้ยกว่าจะเปิดนะคะ ก็คลอดไม่ได้สักทีนะคะ ปวดท้องมากนะคะ ปวดท้องแบบว่าหนูร้องไห้ <laughs> หนูร้องไห้เรียกหมอ หมอก็บอกว่ายังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มาดูนะคะ เขาก็พูดแค่ว่ายังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ย หนูก็แบบร้องไห้แบบหมอมันมีวิธีไหนไหมที่แบบว่าคลอดได้อะไรเงี้ยง่ายๆเลยแบบ อยากให้ออกแล้วเพราะปวดท้องมากๆ หนูบอกเขาว่าผ่าได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ยอมผ่าให้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าแม่ก็แข็งแรงลูกก็แข็งแรงนะคะ ไม่ต้องผ่าอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ ก็หนูก็นั่งปวดท้องอยู่นะคะ รวมๆแล้วนะคะ หนูปวดท้องไปยี่สิบสองชั่วโมงนะคะ ปวดท้องคืนนี้ตีหนึ่งนะคะ คลอดอีกคืนหนึ่งนะคะ ประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะ ห้าทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะคะ ก็นิวตันคลอดออกมานะคะ ตอนออกมาก็ นิวตันไม่หายใจนะคะ ก็ตอนออกมาก็ได้ยินเสียงร้องแค่นิดเดียวนะคะ แว่นิดเดียวแล้วก็เงียบไปเลยนะคะ ปากก็ม่วง เขาก็บอกว่าเด็กไม่หายใจอะไรเงี้ย ก็ต้องใช้ออกซิเจนอะไรเงี้ย หนูก็นั่งร้องไห้อีกทีนึง เพราะว่ากลัวลูกจะเป็นอะไรนะคะ ก็พอผ่านไปประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะคะ เขาก็เข็นรถออกมานะคะ เอานิวตันออกมา หนูเห็นหน้านิวตัน เออ ตัวเล็กๆนะคะ <laughs> ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ขาวๆแล้วแบบตัวเล็กๆแบบมองตาเปรี้ยวๆอยู่นะคะ เห็นแล้วน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ เขาก็เข็นรถออกไปนะคะ แม่กับลูกนะคะ อยู่บนรถด้วยกันนะคะ <laughs> ดื้อมากเลยค่ะ นี่ขนาดหก หกเดือนเองนะคะ <laughs> ดื้อจังเลย ก็นะคะ เข็นรถออกไป ทีนี้ไปเห็นพี่นัท พี่นัททำหน้าเหวอมากเลยอะ แบบ น่าจะเป็นอาการที่แบบว่าช็อก ทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ย หน้านิ่งมากเลยแบบช็อกจ้องแล้วหนูก็ตกใจ เอ๊ะ พี่นัทเป็นอะไร ก็นิวตันงอแงนะคะ ก็เลยป้าเขาเอาไปเอาไปนอนนะคะ เพราะนิวตันง่วงนอนมากนะคะ ก็เลยจะเอาไปนอนก่อน เพราะตอนที่คุยอยู่นิวตันก็ร้องนะคะ งอแงนิดนึงนะคะ ก็นะคะ เล่าต่อ <laughs> ก็หลังจากนั้นนะคะ ประมาณ เขาก็เข็นไปใช่ไหมคะที่ล้อที่ห้อง ห้องรวมนะคะก็ไปอยู่ห้องรวมก่อนนะคะเพราะว่าจองห้องพิเศษไว้แต่ก็ห้องไม่ว่างนะคะก็เลยได้ห้องรวมนะคะได้ห้องรวมด้วยกันนะคะก็มีหลายคนนะคะ ก็คนที่อยู่ในนั้นก็คนที่หนูรู้จักหมดเพราะว่ารู้จักตั้งแต่ในห้องคลอดนะคะเพราะว่าหนูเข้าคนแรกใช่ไหมคะใครๆมาแบบมานอนตรงนั้นหนูก็แบบว่าเห็นหน้าแล้วจำหน้ากันได้หมดอะไรเงี้ยพอไปปุ๊บลูกเขาแต่ละคนนะคะแบบว่า หน้าตาคล้ายๆกันผิวพรรณคล้ายๆกันมีนิวตันคนเดียวที่โดดจากเขานะคะตัวขาวๆตัวเล็กตัวเล็กกว่าลูกเขามากนะคะตัวขาวๆอยู่คนเดียวแล้วก็แบบไม่ร้องเลยอะค่ะเป็นเด็กที่ นิ่งกลางวันนี่คือไม่ร้องนะคะมองหน้าพ่อกับแม่นะคะ มีแต่กินนมกับนอนนะคะไม่ร้องไม่อะไรเลยเวลาหิวนมก็แง่นิดเดียวนะคะเอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ย แล้วก็ เลี้ยงง่ายนะคะเลี้ยงง่ายมากนะคะก็ช่วงที่ ช่วงที่ ถ้าเราอยู่ห้องพักห้องรวมนะคะเขาก็จะให้เยี่ยมแค่เป็นเวลานะคะก็น่าจะประมาณหกโมงถึงแปดโมงอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าแปดโมงถึงสิบโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงเย็นนะคะก็ประมาณนี้พี่นัทก็ไม่ได้มานะคะ ก็อยู่ห้องรวมนะคะก็รู้จักกันหลายๆคนนะคะหนูเป็นคนที่เรายังหนูหนูยังไม่เคยมีลูกนะคะการมีลูกก็เป็นอะไรที่ ยากนะคะทำนู่นก็ไม่เป็นทำนี่ก็ไม่เป็น เปลี่ยนผ้าอ้อมไม่เป็นเปลี่ยนแพมเพิร์สไม่เป็นจับนอนไม่เป็นอะไรเงี้ยหลายๆอย่างนะคะก็ไม่เป็นนะคะหนูก็มี YouTube นี่แหละค่ะเป็นครูสอนนะคะแล้วก็มี Google นะคะหนูก็เข้าไปดู Google นะคะเวลาที่อยากรู้อะไรอะไรเงี้ยก็กดไปดูแล้วก็ไปอ่านอะไรเงี้ยแล้วก็ มาหันทำกับหันมาทำกับลูกนะคะยังอาบน้ำอะไรเงี้ยก็อาบน้ำยังไม่เป็นนะคะวันนั้นเขายังไม่ให้อาบน้ำอยู่นะคะข้ามไปอีกวันหนึ่งถึงจะอาบน้ำให้เด็กนะคะก็ อาบน้ำก็เขาไม่ได้อาบให้นะคะต้องอาบเอง แล้วหนูยังไม่เคยอาบน้ำเด็กอะไรเงี้ยก็ทำแบบช้าอะไรเงี้ย พยาบาลเขาบอกเนี่ยถ้าช้ากว่านี้นะถ้าลูกชักขึ้นมานี่ตายเลยนะอะไรเงี้ยตัวม่วงเลยอะไรเงี้ย โอ้ตื่นเต้นแล้วก็ตกใจมากเลยหนูกับพี่นัทแบบว่าทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่นหมดนะคะ ก็ อยู่โรงพยาบาลนะคะมีอะไรที่แบบว่าเราไม่รู้อะไรเงี้ยก็เขาก็สอนนะคะ ตอนที่ไปคลอดนะคะก็มีคนพม่าด้วยกันนะคะสามคนนะคะที่คลอดลูกด้วยกันแต่ก็ มีสามีคนไทยทั้งหมดเลยนะคะ หนูก็ยังงงอยู่เลยว่าเอ๊ะมาเจอคนพม่าด้วยกันแต่เวลาคุยก็คือจะไม่รู้นะคะว่าเขาเป็นคนพม่านะคะก็มีพี่คนหนึ่งที่ พูดไทยชัดมากเลยค่ะชัดกว่าหนูอีกนะคะเขาน่าจะแต่งงานอยู่ด้วยกันมาหลายสิบปีแล้วหนูว่า เขาก็มาคลอดลูกเหมือนกันนะคะเขาพูดแต่ไทยนะคะ อยู่ห้องรวมก็ถือว่าดีนะคะเพราะว่า เวลาที่เราจะไปอาบน้ำหรือไปล้างหน้าไปทำอะไรอะไรเงี้ยเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยก็จะฝากพี่ข้างๆได้นะคะว่าพี่ช่วยดูลูกให้หน่อยนะอะไรเงี้ยฝากกันได้นะคะดีแล้วที่แบบว่าไม่ได้ไปอยู่ห้องพิเศษนะคะถ้าอยู่ห้องพิเศษหนูก็เป็นคนกลัวผีด้วยนะคะไม่รู้ว่า หนูได้เจอผีหรือเปล่านะ กลัวผีจริงๆนะคะ ก็เลยโชคดีแล้วนะคะ ที่ได้อยู่ห้องแบบว่าห้องรวมนะคะ ก็รู้จักกับใครหลายๆคนเลยนะคะ ก็วันแรกที่กลับมา นิวตันเขากลางกลางวันเขาจะไม่ร้องนะคะ แต่กลางคืนเขาจะร้องตั้งแต่สองทุ่มถึงตีหนึ่งตีสองอะค่ะ เขาจะงอแงแบบว่าไม่ยอมนอนอะไรเงี้ยต้องอุ้มเดินอะไรเงี้ย หนูไม่ได้นอนสี่วันติดกันเลยอะค่ะ สี่คืนติดกันเลย ตั้งแต่วันคลอด ตั้งแต่วันปวดท้องนะคะ ถึงวันที่กลับมาอยู่บ้านนะคะ สี่วัน เพราะอยู่โรงพยาบาลสามวันนะคะ สี่ สี่คืน ห้าวันนะคะ ก็ไม่ได้นอนเลย นอนแบบว่าครึ่งชั่วโมง สิบนาที สิบห้านาทีอะไรเงี้ย แค่นั้นเองนะคะ ก็ถือว่าแบบว่าเหนื่อยมากๆนะคะ การมีลูกทำให้หนูคิดว่าแบบว่าไม่อยากมีอีกนะคะ แต่พอเจอลูกแบบว่าโตขึ้นมาอะไรเงี้ย เขาน่ารักอะไรเงี้ย อยากมีอีกนะคะ <laughs> อยากมีอีกคนนึงนะคะ ขอเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย จะได้มีพี่น้อง นิวตันจะได้แบบมีน้องสาวอะไรเงี้ยนะคะ ก็อย่างนิวตันนะคะ ทำไมถึงชื่อนิวตันนะคะ ก็พ่อเขาเป็นคนหาชื่อมานะคะ ว่า ชื่อนิวตันนะคะ ชื่อนิวตันก็จะเป็นชื่อที่แบบว่านักวิทยาศาสตร์หรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ เห็นพี่นัทบอกนะคะ ว่าชื่อนี้มันมีความหมายนะคะ แล้วก็นิวก็ เริ่มจากพ่อกับแม่ด้วยนะคะ นอนหนูเหมือนกันนะคะ พ่อก็พ่อนัทนะคะ แม่แนนแล้วก็ลูกนิวตันนะคะ แล้วก็เลยเอาชื่อให้คล้องกันนะคะ แล้วก็ชื่อชื่อเล่นชื่อจริงก็จะเป็นชื่อ เด็กชายทาวินพุทธวงศ์นะคะ เพราะพี่นัทเขาจะเป็น เขาจะเป็นนามสกุลพุทธวงศ์นะคะ ก็เลยชื่อน้องทาวินพุทธวงศ์นะคะ ชื่อเล่นก็ชื่อนิวตันนะคะ ก็คล้องกันดีนะคะ เป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายนะคะ เขาก็นิสัยดีเลี้ยงง่ายนะคะ คืออยู่รถเขาเขาก็อยู่ทั้งวันนะคะ ก็โชคดีมากนะคะ ที่มีแบบว่าลูกที่ น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ ชมลูกทั้งวันนะคะ เพราะว่ารักลูกมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็มาเล่าถึงแค่นี้นะคะ ว่าจะมาพูดถึงเรื่องนิวตันนะคะ ว่ากว่าที่จะมีนิวตันทุกวันนี้นะคะ หนูเจออะไรมาบ้างลำบากมากไหมอะไรไหมนะคะ ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ตอนที่หนูอยู่กรุงเทพหนูก็รู้สึกว่าโอเคมากๆนะคะ พอย้ายเข้ามาอยู่บ้านก็แม่เขาก็ดูแลดีนะคะอันดับหนึ่งนะคะ เพราะแม่วันๆเขาก็ทำงานของเขาอยู่แล้วนะคะ เขาก็ดูแลในเรื่องการกินการอะไรอะไรเงี้ย ตั้งแต่คลอดมาแม่ก็ทำอาหารให้ทุกอย่างนะคะ ว่า ให้กินหัวปลีนะ ให้กินนู่นนี่นั่นนะอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาดูแลดีนะคะ ส่วนพี่นัทเขาก็เป็นพ่อที่ดีนะคะ อาจจะแบบว่าเลี้ยงลูกไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่เขาก็เป็นพ่อที่ดีนะคะ รักลูกแล้วก็ทำอะไรทุกอย่างหลายๆอย่างนะ เพื่อลูกเหมือนกันนะคะ ก็หนูก็ไม่ได้แพ้จากพี่นัทนะคะ เพราะหนูก็ดูแลลูกดีเหมือนกันนะคะ ก็เลยคิดว่าขอให้นิวตันได้สักสามขวบก่อนนะคะ ว่าจะ จะเอาลูกสาวอีกคนนึงค่ะ <laughs> ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราดูว่าหนูจะทำคลิปอะไรบ้างนะคะ มีพี่ๆที่พูดกันว่านะคะ อยากให้หนูทำคลิปเกี่ยวกับวัฒนธรรมของพม่านะคะนะคะ หนูก็เลยคิดไว้แล้วว่าหนูจะทำอะไรนะคะ รอดูรอบหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลากันค่ะ บ๊ายบายค่ะ